พบกับของข้าว Channel ครับ วันนี้ของข้าว Channel จะพาทุกท่านมาดูเทคนิคง่ายๆในการเด็ดใบกะเพราและก็ใบแมงลัก ก็จะทำไงง่ายนิดเดียวมากครับ ง่ายมากๆ แค่ใช้สิ่งนี้เองครับในการเด็ดไม่ต้องไปเสียเวลาเด็ดทีละใบทีละใบครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ ง่ายๆเลยครับรวดเร็วในการทำ นี่ครับสังเกตดูครับ ตะกร้า ผักที่เราใส่ไว้มีรูนะครับ ตามรูนะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเลย ดูนี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ จัดการดึงเลยครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ เรียบร้อยออกหมดแล้วครับ ได้แล้วครับ นี่เหมือนกันครับ เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปก็ดึงเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยไหมครับ เสร็จนี่ตะกร้ากิ่งเลย นี่ครับ นี่ครับใบแมงลักใบแมงลัก เสียบเข้าไปเลยครับ เข้ารูเลย รูดเลยครับ ทีเดียวจบ ง่ายมากครับ นี่ครับ หาต้นที่มันเล็กๆ ให้กับมันเข้ากับรูนี้ให้ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปครับ นี่ครับ ทำการดึงเลย ปั๊บ เรียบร้อยเลยครับ เสร็จเรียบร้อย ง่ายไหมครับ เทคนิคง่ายๆในการทำกับข้าว เพื่อความคล่องแคล่ว นี่ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งแง่ไปสิเลย รูดพี่น้องรูดปั๊บเรียบร้อยครับหนึ่งต้น นี่ครับมาลองเบิ้งอีกมาลองเบิ้งอีก นี่ครับเสียบไปเลย ปั๊บเรียบร้อยครับพี่น้องสองต้นแล้ว แง่เข้าไปหู้นี่ครับมันมีหู้อยู่ครับ ดึงครับพี่น้องชึบเรียบร้อย มันดีถึงนาทีบ่ เริ่มนี่ครับโอ้ยเป็นไงครับไม่ต้องไปเด็ดไม่ต้องไปเด็ดทีละใบทีละใบแบบนี้ครับพี่น้องหา ตะกร้าแบบนี้ครับหรือแบบอะไรก็ได้ที่มีหูครับ หรือสิเป็นแบบนี้ก็ได้ครับนี่ครับรูมันอยู่ข้างๆนี่ครับแง่เข้าไป เห็ดเบิ้งเด้อพี่น้อง รับรองว่าจังสีเลย ชอบ กดไลค์กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ